สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการลาก Trend Line เบื้องต้นนะครับ เพื่อหาแนวโน้ม นะครับผมหรือว่าเพื่อดูแนวโน้ม ว่ามันจะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับผมจุดไหนที่เราจะ ใช้เป็นจุดอ้างอิง เพื่อหาแนวโน้มนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นค่าเงินยูโร USD นะครับผมใช้ time frame 15 นาทีนะครับ ก็คือตรงนี้ time frame 15 นาที หรือว่า 30 นาทีก็ได้นะครับผม 30 นาทีนะครับ ก็คือตอนนี้ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ ก็คือผมจะลาก Trend Line นะครับผม ก็คือจุดอ้างอิงจุดที่1นะครับผมจะลากลงมา ให้สัมผัสกับจุดอ้างอิงที่2หรือ3นะครับผม ในที่นี้ผมมีจุดอ้างอิงที่2จุดนี้นะครับผมและจุดที่3จุดนี้นะครับผม ในกรณีที่ผมจะเปิด buy order นะครับผมจะต้องให้ราคา นะครับผม break out trend line ขึ้นมาก่อน นะครับ เมื่อ break out trend line ขึ้นมาได้ มันก็จะเปลี่ยนแนวโน้ม เป็นขาขึ้นนะครับผมอาจจะนะครับ ผมใช้คำว่าอาจจะเพราะบางทีมันเบรกขึ้นไปมันอาจจะ fail ก็ได้ แล้วก็ลงต่อ นั่นก็คือเราต้องรอแท่งเทียน confirm อย่างน้อย 2-3 แท่งนะครับผม แล้ว แนวโน้ม ต่อไปนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้เป็นแนวโน้ม ขาขึ้นนะครับผม เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันหมด ขาขึ้นและกำลังจะลงนะครับผม ก็ให้เราลาก trend line นะครับ จากจุดต่ำสุดครับผมไปหาจุดอ้างอิง จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ผมลากจุดนี้นะครับผม จุดนี้กับจุดนี้ครับผมเราก็จะได้ trend line เมื่อราคานะครับผมหลุด trend line นะครับ ก็คือในจุดนี้นะครับผม มันก็จะกลับตัวเป็นขาลง นะครับ เป็นขาลง เห็นประโยชน์ของ trend line แล้วหรือยังครับผมว่าถ้าเราสามารถมองหาแนวโน้มได้ มันจะทำให้เราวางแผนเทรดเพื่อให้ได้กำไร ได้แม่นยำยิ่งขึ้นครับผมสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ แนะนำครับผมสวัสดีครับ